โอ้ยตัวแรกประเดิมเริ่มต้นเลยจ้าจับ เอฟอี
นี่จับอยู่ทางเลย
มันมันมัน
อ่า
อึ่งยาง งอบ ตัวเม
อืม เดี๋ยวเอาเลย
อุ้ยตัวแบบงามเลยตัวนี้ ปั๊บ อุ้ย นี่
หลบหลบ
เออ มานขาง
ฟ้าเหลี่ยม อิหยังนั่น กบตัวนั้น
โอ้ปอ
คุบเลย
พ่อของดีแล้วพี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เฮ็ดไดล่ะบาดนี้
โมแมน
ฮะ
เจตบาท <laughs> เจตบาทตรงไงนี่
โอ้ยกบขาก โอ้ย
อ่ะปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นไป
ที่หลังกับโตนงอนกูว่าเป็นกบใหญ่
อย่าไปกวนเพิ่นไป
เดี๋ยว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 มึงหยุดถ่ายไปเลย
ใหญ่แฮะ ขี่กันไปเลย
โอ้ยดอก ว่ามันกบใหญ่
เข้าอาราม
โอ้ยหัวจะดอกจอดรถ
ไปไป
หุ่น จอดรถไปกลางเดินหุ่นพี่น้อง ไป โดดมาเบิดแห้งว่ามันกบ
เอาครับผม
อึ้งโตดจ้า <laughs> นี่งามๆเลยจ้าครับ นี่อุ้ยไข่นะคะไข่นะคะ <laughs> กี่เดียดเสียงเถื่อแหลกเด้อนี่พี่น้อง บ่เคยมาไต่อึงน้ำเพิ่นจ้าเถื่อ เถื่อแหลกของคนอ้วนชวนลุยเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ของแท้ของแท้ นี่ หนึ่งตัวจ้ากับ
นะครับ
อุ้ย ปั๊บ เข้าให้
หมานหมานครับผม จับน้ำน้ำทาง <laughs> ไปครับไปต่อครับผม
ขี่รถจับเลย
<laughs> ไง
อุ้ยแบบไง
ไง
ไล่ทำทายเลยปั๊บปั๊บเขาให้โอ้โหพองตัวโอ้โหโตเม ปั๊บเขาให้ ปาบเขาให้
ยังไงเลย
ไข่เต็มท้องไข่เต็มท้องไข่เต็มท้อง
มันออกมาข้างทาง
อืม
บอกเนาะ
เอาเธอจับเองนะ
บ่
เอาอยู่เอาจับ ปาบเขาให้ บอก บอนี่พ่ออึ้งย่างที่นี่เอาหยุด <laughs> มันขอตีนกันเลย เอา อึ้งย่างหนูเอาอยู่บ่ จ้าจ้าเอา กลับ
จัดไป
ปาบเขาให้โอ้โหเต็มมือ
ป๊าดพุ่นไฟเป็นหงครับพี่น้อง
คุณพอมันหอมคุณเลย มันก็ต้อง
นี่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  นี่นี่นี่
ใส่ใส่
นี่นี่นี่
อุ้ย ปาบเขาให้
โอเค โอ้
ปาบเขาให้อุ้ย
ใหญ่ดินี่ เฮ้ย เออมันหมานมันหมาน โอ้ยังใหญ่
ของแท้แน่นอนอะของแท้แต่ว่าเอาปาบเอาปาบปาบปาบ
นี่ของแท้เลยอ่ะ มันเริ่ม
แบบไงเลย
จัดไป เอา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 
นี่นะ
เออ
ว้ายกลับ ใส่อีกใส่อีก
นี่เด้
ใส่
นี่
ใส่
นี่ผมไปนี่
โอ้ย กลับโอ้โหสองตัวต่อเนื่อง บอก กลับ กลับ หากินไปในทางใหญ่นี่แหละ อู้ได้หลายแล้วเด้อนี่
แล้ว
คือจั่งสิมีบรรยายแนมเห็นบ่
อืม อึ่งย่าง ตัวใหญ่เลย
เข้าเต็มคอเลย นี่เนาะ อืม มือจกเอาเลย
โอ้ผมมาหาโจก
เดี๋ยวเลยปั๊บ
ผมมาหาโจก
อีเลยเนาะ
ผมมาหาโจก
อู้บักสัว
<laughs>
อืม นี่เนาะ มันคือแบบอารมณ์เหมือนหิวข้าวเลย อืม อย่างนั้นเนาะ ดันกระโต ใช่หรอ
ตัวใหญ่นะ ตัวแบบใหญ่
มาจ้ะพี่น้อง สรุปผลงานจ้า นี่เด้อผลงานของเฮามื้อนี้
ยากครับ
ยางหัว เปเลดเป็ดอยู่พี่น้องเอ้ยยางแตก ยางหัว นั่นน่ะผลงานเฮามื้อนี้ เอ้ย ไปนี่
แต่ก็ได้แกล้งอยู่
ได้ซ้ำนี่พี่น้องจ้า อืมหลายเติบอยู่เด้นี่
อืม
แนมเห็นบ่ โอ้ย อืม หลายเติบเลยประมาณ โลกว่าๆได้อยู่เนาะ
ครับเอาไปมาหันคนกำลังมาหลายนะ
อืม อืม
พี่น้องเพิ่นก็ได้กันอยู่
ได้เบิดซุคนจ้ะ
อืม
อืมแม่ไข่ไข่ นี่โอ้ โลกว่าๆได้อยู่ งามๆเลยจ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าจ้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า
ครับ
ฝากติดตามกันเนาะมื้อหน้าคนอ้วนชวนลุยสิพาไปหาอีหยังเนาะ
ครับผม
จ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียบร้อย <laughs>